นี่ครับป้ายบอกตรงไปชัยนาทอำเภอสามโก้เลี้ยวขวาสามโก้โก้ สามโก้ วัดปลายนาก็เลี้ยวขวานะครับ แต่ถ้าวัดดอนบุพารามนี่ต้องเลี้ยวซ้ายข้างหน้าสี่แยกไฟแดงเนี่ยฮะ ก็ถือว่ายังอยู่ใน ศรีประจันอยู่นะครับ โรงพยาบาลอยู่ขวามือครับโรงพยาบาลศรีประจัน อำเภอแสวงหาเนี่ยอ่างทองนะฮะเลี้ยวขวาข้างหน้าครับ ตรงนี้ก็ชัยนาทนะ ชัยนาทตรงไป อำเภอแสวงหาเลี้ยวขวา อำเภอแสวงหานี่ก็อยู่ ใกล้ๆกับ นู่นนะฮะ อำเภอวิเศษชัยชาญนะฮะอ่างทอง ตรงนี้ตลาดใหญ่นะฮะ วันนี้วันอะไรฮะวันนี้วันเสาร์ฮะตลาดวันเสาร์นี่ดูให้ดูตลาด วันนี้วันเสาร์ ศรีประจันนะศรีประจันตลาดนัดศรีประจันตรงคอสะพาน ตรงสี่แยกเดี๋ยวผมให้ดูกล้องให้ดูแซนให้ดูนี่ติดนิดนึง ตลาดมองไม่เห็นซูมกลับหลังไม่ได้แล้วไม่เป็นไร จำไว้นะวันนี้วันเสาร์นะครับอำเภอ ศรีประจันมีตลาดนัดเย็นน่าจะเป็นคลองถมผสมกับข้าว ตลาดใหญ่ ติดไฟแดงอยู่ครับติดไฟแดงอยู่ ดูรถที่นี่ก็ทุกฟางก่อนนะท่านผู้ชมฟางหรือข้าวก็ไม่รู้อะ ก็ทุกได้ทั้งฟางทั้งข้าวนะเวลาหน้าข้าวเกี่ยวข้าวเลยก็ข้าว ทุกเต็มรถนี่เลย บางทีก็ว่างๆก็เอาฟางอะขายฟางอัดก้อน <laughs> แต่นี่ก็ข้าวเปลือกนะข้าวเปลือก โอ้ ลืมบอกเพื่อนๆนะครับว่าถนนเส้นนี้340แล้วก็ เส้นสุพรรณชัยนาท ตอนนี้ก็เลยตัวเมืองศรีประจันมา นิดหน่อยแล้ว นี่ โกดังไม้เยอะไม่รู้ว่าร้างยัง เอ้า เมื่อเช้าไปรบกวนเงินในแบงค์ทำไมวะ เมื่อเช้าเติมน้ำมันไม่รบกวนเงินในแบงค์ทำไมอ่ะในกระเป๋าก็มีเงิน ว่าจะเอาเงินเข้าแบงค์มีอยู่นิดเดียว เงิน 14,000 จากกำผู้ใหญ่ให้ วัดพังม่วงครับอยู่ซ้ายมือครับ ตำบลวังน้ำเย็น ชื่อนะ ตำบลวังน้ำเย็น รู้สึกมันแห้งแล้งแห้งแล้งแห้งแห้งกรอบกรอบ มันต้นไม้ไม่เขียวชุ่มกระเฉียวกระชี มันไม่เหมือนกับลงใต้นะ แต่พอแรงแรงจัดไฟไหม้ เห็นลายในพื้นที่ไฟไหม้ตอนนี้ไฟไหม้ที่เขาใหญ่อะรู้คุมได้ยัง เขาใหญ่ที่ป่าไม้ทึบนะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับดูคลิปแล้วอย่าลืมสงสาร ยังไม่ผ่านเกณฑ์เลยครับ มุ่งหน้าสู่อำเภอสามชุกครับ เลี้ยวซ้ายวัดท่ากุ่ม นี่ไง บ้านมะพร้าวยกสูง